สวัสดีค่ะพบกับช่องสุขกับการปลูก Channel นะคะ คลิปนี้พี่หนึ่งก็จะชวนท่านผู้ชมนะคะ มาอัปเดตต้นกาหลงนะคะที่ตอนกิ่ง แล้วก็นำมาปักชำค่ะ นี่นะคะ เริ่มงามแล้วนะคะ การตอนกิ่งพี่หนึ่งว่ามันดีกว่าที่เราจะนำเมล็ดนะคะ มาปลูกเพราะว่าลำต้นของต้นกาหลงแล้วจะแข็งแรงกว่า เคยนำเมล็ดแล้วมาเพาะนี่นะคะ เขาก็จะเป็นยากหน่อย นี่นะคะ สามารถปลูกลงกระถางก็ได้ลงดินก็ได้นะคะ เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ลักษณะดอกเขาก็จะเป็นดอกสีขาวแล้วก็สีม่วงนะคะ กลายเป็นสีม่วงนะคะ เป็นง่ายปลูกง่ายทนแรงทนฝนมากเลยนะคะสำหรับต้นกาหลงค่ะค่ะ คลิปนี้นะคะพี่หนิงก็มาอัปเดตนะคะ ต้นกาหลงที่ต้อนแล้วก็ปักชำไว้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ